สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่นาราคาถูกๆ ราคาหลักหมื่นมานำเสนอครับสำหรับตรงบริเวณนี้จะเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง สี่ เมตร ที่มาชนกับแปลงที่ดินที่จะขายพอดีนะครับ ทางสาธารณะจะเป็นถนนดินอยู่เลยนะครับผม ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินโคราชนัมเบอร์ ห้าร้อยสามสิบสอง ครับ ขายที่นาราคาหลักหมื่นใกล้แหล่งชุมชนโฉนดครุฑแดงครับผมสำหรับเนื้อที่ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ด ไร่ สามร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาครับ เกือบ แปด ไร่เลยนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา เก้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับผมสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบที่นานะครับ อยากหาที่นาไว้สักหนึ่งแปลงนะครับ ที่นาแปลงนี้ครับ เนื้อที่เล็กๆ พอเหมาะราคาดีนะครับ บรรยากาศดีด้วยครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ทิศเหนือกว้าง เจ็ดสิบเอ็ด เมตร ทิศใต้กว้าง ห้าสิบเอ็ด เมตร ทิศตะวันออกกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครับ ทั้งใกล้หมู่บ้านนะครับ พอออกจากหมู่บ้านก็จะเจอปั๊มน้ำมันปตท.ตรงนี้เลยครับสำหรับปั๊มน้ำมันปตท.ตรงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับผม การเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับสำหรับที่นาแปลงนี้ก็จะเป็นที่นาท้ายหมู่บ้านดอนมุกมันนะครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ อยากทำบ้านสวนโคกไร่หนองนาโมเดล หรือว่าจะซื้อเก็บไว้ในยามเกษียณก็ได้นะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับถ้าจดไม่ทันนะครับ ด้านบนคลิปตรงนี้เลยครับ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของแมนอยู่นะครับผมสำหรับที่นาแปลงนี้นะครับ จะอยู่ระหว่างกลางของสองหมู่บ้านครับ จะอยู่ระหว่างกลางบ้านดอนมกมันและบ้านหนองกระเทียมใต้นะครับ ห่างจากทั้งสองหมู่บ้านประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ และจะอยู่ใกล้ถนนลาดยางเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ จะเป็นถนนลาดยางในชุมชนธรรมดานะครับ ส่วนร้านค้าร้านอาหารร้านขายของชำนะครับ ก็จะอยู่ในตัวหมู่บ้านเลยครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดของเรานะครับ เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรครับ ในตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับ ก็จะมีสวนสาธารณะนะครับ ที่สามารถมาออกกำลังกายมาวิ่งเล่นได้นะครับผม และอีกที่หนึ่งครับก็จะเป็นตลาดนัดตลาดสดนะครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ โรงพยาบาลธนาคารสถานที่ราชการนะครับ เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ จากที่ดินแปลงนี้ครับ และที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่บ้านดอนมกมัน ตำบลหนองบัวตะเกียด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับที่นาแปลงนี้ครับ อากาศดีไม่มีมลพิษ ไม่วุ่นวาย สบายๆ กับวิวทุ่งนาบ้านของเรานะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ